สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้า วันนี้อุณหภูมิก็จะติดลบอยู่ที่ประมาณ ห้าองศานะคะ ในตอนเช้า ในตอนกลางคืนก็จะประมาณ เก้าองศา อันนี้ก็คือความสวยงามในช่วงที่มีหิมะตก หิมะตกไม่มาก แต่ก็ ก็เห็นความสวยงาม มาดูต้นโรสแมรี่ของเราสิ เป็นยังไงบ้าง โอ้ my god อันนี้ก็คือต้นลาเวนเดอร์ของเรานะคะทุกคน โอ้ย น้ำแข็งออกให้ก่อน ลาเวนเดอร์เขาสามารถทนหนาวได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต้นจะหักก่อนเพราะว่ามีหิมะเกาะ อ้าวไม่ได้ใส่ถุงมือมาค่ะ มือแข็งแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องไปหาถุงมือมาใส่ก่อนค่ะเพื่อนๆ มือเย็นหมดแล้วค่ะ อุ้ย <laughs> อันนี้ก็คือแปลงสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ เห็น เห็นแปลงสตรอเบอรี่ไหมคะ อันนี้คือแปลงสตรอเบอรี่ของเราค่ะ อืม สตรอเบอรี่เป็น เป็นต้น เป็นพืชที่ทนหนาวได้นะคะทุกคน ดูสิ นี่คือสตรอเบอรี่ของเรานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นลาเวนเดอร์นะคะเพื่อนๆ ต้นลาเวนเดอร์ก็เป็น เป็นต้นไม้ที่ ทนหนาวได้ดีทีเดียว อันนี้เราปลูกมาประมาณ จะห้าปีแล้วนะคะทุกคน อากาศวันนี้ อากาศวันนี้ลบสี่ค่ะเพื่อนๆ แต่หิมะไม่ได้ตก หิมะตกตั้งแต่วันก่อนแล้ว อันนี้ก็คือ ลาเวนเดอร์ค่ะทุกคน เอาน้ำแข็งออกให้ต้น โรสแมรี่ แต่ต้นโรสแมรี่ก็ทนหนาวได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาน้ำแข็งออกให้เขาดีกว่า ถ้าเราละลายมันนาน เมื่อวานมาไม่ได้ใส่ถุงมืออยู่ไม่ได้ค่ะ หนาวเกิน มันเย็น มือชาหมด นี่ ถ้าเราละลายเองคงอีกหลายวัน เพราะว่าอากาศติดลบทุกวัน โอ้ งานหนักเหมือนกัน พี่เมย์ มามีต้องหาไม้กวาด เอาหิมะออกให้ให้ต้นโรสแมรี่ของเราหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราให้ละลายน่าจะ หลายวัน สงสารต้องมารับน้ำหนัก ใช้มือดีกว่า หิมะนะคะ มันทนหนาวได้อยู่แต่ว่า ทางที่ดีเราเอาออกดีกว่า เพราะอยู่อย่างนี้อยู่แบบนี้มันรับน้ำหนักเยอะ นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้เอาหิมะออกจากต้น โรสแมรี่ของเรา เกือบหมดแล้วนะคะเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ค่ะโรสแมรี่ของเรากว่าจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลา สี่ปีสี่ปีกว่าๆ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับรูปหล่อ สวัสดีครับผม ทำอะไร เดี๋ยวต้องเอาน้ำแข็งออกจากต้นสตรอเบอรี่ด้วย ที่จริงเขาก็อยู่ได้นะคะทุกคน สวัสดีครับ ไม่หรอ ไม่หรอ แม่ แม่ ทักทาย ทักทายพี่ๆหน่อย ทักทายพี่ๆเพื่อนๆหน่อยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้าก้อนดำ หืม แหมได้นั่งสบายเลยนะ แปลงสตรอเบอรี่นั่งสบายเลยนะ อืม เดี๋ยวไปดู นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พามาดู สวน ช่วงหน้าหนาว พามา เอา พามาเอาหิมะออกจากต้นต้นโรสแมรี่ อืม อันนี้ก็คือ ผลของต้นโรสแมรี่นะคะทุกคน มันมีเมล็ดด้วยนะ เดี๋ยวต้องลองเก็บเมล็ด เออเอาไว้บ้างแหละ รอดูใบไม้ผลิก่อน ช่วงนี้หนาวทำอะไรไม่ค่อยได้ ปะหนูเมย์กลับบ้านลูก ปะ ให้ ให้แม่เจมให้ ให้เด กลับบ้านดีกว่าค่ะเพื่อนๆอยู่นานไม่ได้หรอกเย็น วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ